สวัสดีครับ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม พี่น้องบ้านเฮาสลับ FC ตาสอนำโชคครับ พ้อกันคือเก่า หลังจากหวยลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ได้ละบาดนี้ ที่จริงแล้วตาสอที่มาบอกแต่วานครับ แต่ว่าตาสอก็เป็นเมื่อยๆล้าๆก็เลยพักจักมื้อหนึ่ง ก็ของก็มาไลฟ์มื้อนี้ครับผม ปกติแล้วตาสอจะไลฟ์ประมาณคืนวันศุกร์หรือเช้าวันเสาร์ครับ อันนี้ยืดเยื้อไปจนฮอดเย็นวันเสาร์ครับ ถือโอกาสเซามีแฮงเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เราก็ต้องพักมั่ง มารายงานให้ทราบครับผม บอกคุณบ่ใช่แม่ก็สิฮู้ไปแฮงเอาละ วันออกตัวใดครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ ตาสอจับคู่ให้หลุดครับ มีแต่ 36 46 บ่มี แต่ตัววิ่งมันเข้าครับผม เข้าทั้ง 6 ทั้ง 0 นะครับ เข้าครับ เฮกันทั้งปุ้นล่ะครับ ลาวอีสานกลาง <laughs> เรียบร้อย ม่วนกุ๊บ ตีกับปิดตีไหตึมๆ อยู่พุ้นล่ะ คือมึงส่ง <laughs> จับให้ถืกเป๊ะครับผม จับให้ 70 มาดอก 07 ครับ ถืกตัวกลับก็ถืกคือเก่าละ ตัววิ่งตัวแล่นเฮาก็เข้าคือเก่าเด้อครับผม เข้า 6 เข้า 0 เด้อครับเด้อ เข้าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่เราจับคู่ให้ไม่ถูก ผมบอกแล้ว บางทีตาสอก็บ่แม่นปานนั้นครับ ผมเป็นคนยอมรับความจริงครับ มันก็บ่แน่ปานนั้นจับคู่ แต่ว่าตัววิ่งตัวแล่นเฮามันแน่บัด โอกาสพลาดมันมีหน่อยบัด จั่งใดก็อย่าลืม จับคู่เอา ไปหาตัวดีๆ จับคู่ หาอาจารย์ดีๆ จับคู่เด้อครับผม คือหมู่ผมอยู่สุพรรณนั่นแหละครับผม มันก็จับคู่ถืกอยู่เพราะว่านั่น เอาเป็นว่ามันถืกเป็นอาชีพแล้วล่ะบักนั้นนะครับผม แต่ว่าเป็นหยังจั่งบ่โทรมาบอกกันแน่ว่าได้ตัวใดตัวใด เหตุผลของมันก็คือมันจะได้วันสุดท้ายและตอนเย็นอีกต่างหากครับ แม่นผมลงคลิปกับบ่ทันดอกครับ ลงคลิปกับบ่ทัน ถ้าถามว่าตาสอก็ถูกไหม บางทีตาสอก็ถูกกับมันนะครับ ถึงเฮาจับบ่ถืกเนี่ย ตาสอก็เสี่ยงกับมันเลยก็มี บางทีก็บ่ถืกกับมันดอกครับ บางทีก็บ่ซื้อนำมัน <laughs> บางทีก็มั่นใจเลขเจ้าของครับผม คือว่าหลุดก็อยากหลุดนำกันนะครับ ขอบคุณครับผม คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันคือเก่านั่นล่ะ วางใดก็ได้ บ่ถิ่มบ่ปาตาสอครับผม แอดมินก็ดีใจครับที่กดติดตามกดไลค์ครับ เข้ามาเบิ่งครับผม เข้ามาพิจารณาเบิ่งว่าเลขทีมงานตาสอนำโชคเป็นจั่งใดนะครับผม เดี๋ยวมารายงานให้ทราบก่อนนะครับ ผมไลฟ์วันนี้ตอนเย็นประมาณสัก 5 โมงเย็นนะครับ ของวันเสาร์นะครับ นี่ผมมาไล่ให้ฟังว่าหวยลาวพัฒนาวันศุกร์ออก 07 6446ครับผม เข้า มันออก07ครับ เขาให้70มันออกพุ่นละอีสานกลางให้ตัวเด่นไปมี6มี0มี1มันเข้า6เข้า0เด้อครับเด้อ กินกล่อมแล้วครับสำหรับ ไป FC ตสที่มี อาจารย์ดีๆครับผม จับคู่นี่เข้ากันแน่นอนครับผมจักเพิ่นให้ตัวใดมาที่มันแม่นๆนะครับผม หลายคนก็หลุดอยู่ครับผมเข้าไปเบิ่งคลิปก็ได้ แต่ว่าหลายแอดมินเนี่ยเพิ่นมีอาจารย์หลายอาจารย์ครับ เพิ่นก็ต้องมีจักอาจารย์หนึ่งแหละมันเข้านะ แต่ผมมีอาจารย์เดียวครับ คืออาจารย์สอนนี่แหละ <laughs> ทีมงานตสอนนำโชคครับผมบ่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่า มันหลุดน้อยที่สุดครับคือทีมงานเรามีซ้ำนี่ครับผม บ่ได้เอามาฮอดหาฮอดหกอาจารย์หรอกครับ ฮอดหาฮอดหกอาจารย์นี่หลายของผมอีกครับ แต่เข้าบ่อยที่สุดคือของผมนี่แหละครับผม เนี่ยผมให้ไปสุยปัดเลยครับผมให้ไป36มันออก46นี่ที่ละ นะครับกัน มีอาจารย์ดีๆเอาซีมาใส่เบิ่งเปียงกับมาถือทั้งบนทั้งล่างลวดแม่นบอกคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เอ้า ผ่านมาแล้วครับผมถูกมา2งวดหลุดงวดหนึ่งบ่เป็นหยัง นะครับหลังจากนั้นเขาบ่นับด้วยครับขันหลุดนี่เขาสิบ่นับ หลังจาก2งวดนี่เขาก็บ่นับอีกแล้ว หลุดงวดหนึ่งเราก็ต้องนับใหม่คืองวด วันจันทร์บัดนับไปเลยลำไม่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามหวยลาวพัฒนาวันจันทร์ที่9เดือน6 68ครับ เด่นมี1มี8มี0 0มาอีกครับผม0เด้อ0มาอีกคือเก่า เราให้เด่นตัวสำคัญเลยครับผม มี1มี8มี0ครับผม นี่แหละ คุณอาจารย์และอาจารย์นะครับผมท่านอาจารย์ จับคู่ใส่ผมไปนะครับ แล้วก็ที่ท่าน ได้ตัวใดครับผมจับคู่ใส่เลยครับของผมเข่าแน่นอนอยู่ในนี่แหละครับผม คือว่าหันเข่า2ตัวครับ มีบางงวดกับเข่า3ตัวบางทีกอดข้อกันมากครับ กอดข้อกันมาอิงติ่งเข่าทั้ง6ตัวก็มี นะครับผม จับคู่ให้ถือเป๊ะเป๊ะเป๊ะ6ตัวก็มีครับ บางทีมันก็เป็นด่าและเสียอยู่ครับแต่ซอก็ได้ <laughs> บ่สิหันย้อนไปเบิ่งได้ประมาณ 3-4 งวดหลังนี่แหละครับ ถือ6ตัวครับผม ครับผมจำว่าผิดว่า 3-4 งวดหางวดนะครับถือทั้ง6ตัวเลยแต่ซอจับคู่ให้ครับ วันนั้นม่วนครับก็มูม่วนคัก <laughs> เอาเป็นหวยลาววันจันทร์ครับที่9เดือน6 68เด่นให้ไปครับมี1มี8มี0ครับผม จับคู่ให้มี10 20 70 80 60 71 87 8 81ขออภัยครับ97 45 65 36 74 35 57เลขเบิ้ลมี00 11 88มันก็ออกนี่แหละครับเลขเบิ้ล นะครับ จับคู่ใส่กันเลยครับผม5ผู้ได้หมักนะครับผม มีประมาณนี้ครับผม แล้วตัววงกลมให้นะครับผมเรามีตัววงกลมให้อยู่นะครับ ตัววงกลมจะมี10 20 70 80 71 8 9 7ครับผมมีซ้ำเหตุตัววงกลม ตัวกลมบ่หลายครับผม มีประมาณ5-6ตัวคือเก่าล่ะนะครับ สำหรับ เลขเบิ้ลจะไม่มีวงกลมให้นะครับผม มีตั้งแต่เลขจับคู่ธรรมดาครับผม จังมีตัววงกลมให้ ก็เอาไปเบิ้งครับเอาไปเสี่ยงเบิ้งเอาไปนอนฝันเบิ้งเอาไปเลือกหาเบิ้งครับว่ามักตัวใดกับท่านมีอาจารย์ใดจับคู่ให้ใกล้เคียงกับตสนะครับจัดการมาเลยครับอย่าลืมซื้อพอหอมปากหอมคอ เราให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเราบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันด้วยครับ เพราะว่ามันเป็นเลขเล่าครับออกดูออกไหลหลีครับแต่ว่าเราถูกบ่อยมากที่สุดครับผม ตามที่ผมไล่เบิ้ง แต่ว่ามันก็มีหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมแต่ว่าเฮาให้ ถือดูอีหลียอมรับครับ คือถือ 80% ขึ้นไปนะครับผมคันซื้อเล็กๆน้อยๆก็ซื้อไปเรื่อยๆหลุดก็ให้มันหลุดไปเดี๋ยวมันก็เข้าเข้าเข้าแล้วก็เข้าไปเรื่อยๆเฮาก็จะได้กำไรครับถึงได้กำไรหน่อยแต่ว่าเอาอาศัยว่าถือดูๆเอานะครับ เราไม่สนับสนุนอยู่แล้วครับการเล่นการพนันแต่ให้ซื้อพ่อมวลๆนี่แหมนะครับผม เฮาบ่ได้ให้เป็นความบันเทิงดอกคันซื้อบ่ถือมันบ่บันเทิงดอกครับผม ซื้อถือเด้อมันจังสิบันเทิงซื้อเล็กๆน้อยๆครับผม อย่าซื้อเอาเป็นเอาตายนะครับ เดี๋ยว ตาสอนำโชคสีถ่ายรูปให้เบิ่งครับผมเด้อ ถ่ายรูปให้เบิ่งถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันครับเดี๋ยวต้นศาสตร์ครับผมบอกอยู่แบบอยู่ บอกกระถือครับ แต่ว่าหัง ผู้ติดตามก็ยังหน่อยอยู่เด้อครับผมขอบคุณครับผมเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้เบิ่งถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อครับผม หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ออก076446เราให้เด่นไปมี6มี0มี1เข้า6เข้า0นะครับผมจับคู่ให้70มันออกอีสานกลาง07ครับผม นี่เขาก็ถือกันอยู่มวนคุกทางพุ่นละครับผมคิดฮอดกันอยู่เด้อทางพุ่น ทางอีสานกลางครับผม ทางร้อยเอ็ดมุกดาหารอุบลราชธานีแถวศรีสะเกษ พุละแถวพุละ นะครับผม ถือแท้มวนคุบทางพุ่นผมก็มี FC เด้อครับเด้อ FC ผมก็อยู่คิดฮอดคิดถึงกันครับผม มันเข้า2ตัวครับเข้า6เข้า0ทีนี้ แต่ว่าเราจับคู่ให้อีกตัวหนึ่งก็คือ36ครับผมสุยปัดนะครับผมออก46จับคู่สุย มาดูหวยวันจันทร์ดีกว่าครับผมหวยลาวพัฒนาวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ฮอดเห็นไหมครับมื้อนี้ผมไล่ เย็นวันเสาร์ครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันจันทร์ตอนรับอันนี้ <laughs> วางได้กับอยู่หอดแต่วันจันทร์นะครับ หวยลาววันจันทร์ที่ 9 เดือน 6 68 ครับผมให้เด่นไปมี 1 มี 8 มี 0 มี 1 มี 8 มี 0 นะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งดีๆครับผมนะ นี่แหละครับคือตัวเด่นคือว่าหันมันเข่า2ตัวครับงวดนี้ก็เข่าคือเก่าครับ จับคู่ว่าเข่ากับเข่า ทีนี้เราจับคู่ให้ครับผมมี 10 20 70 80 60 71 81 97 45 65 36 74 35 57ครับผม แล้วมานี่ตัวเบิ้ลมี 00 11 88ครับผมขอบคุณสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับผมที่กดไลค์กดแชร์ เอาให้เป็นแนวทางเด้อครับผม เบิ้งตัววงกลมครับผมวงกลมให้มองกล้อง วงกลมให้มี 10 20 70 80 71 97ครับผมนี่คือตัววงกลมนะครับผม เบิ้งให้ชัดๆครับผม ขอให้โชคดีนะครับผมผู้พ่อแม่สำหรับ FC ตสนำโชคครับแอดมินก็ขอบคุณหลายๆครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อครับผมกดติดตามให้ตาสอนำแน่ครับผม ช่องน้อยๆดอกครับแต่ว่าหังนี่ล่ะ มีความจริงใจให้มีซ้ำนี่ล่ะครับผม หันว่าหลายก็บ่หลายครับเพราะว่าเป็นสูตรเดียวเท่านั้น นะครับผมบ่มีอาจารย์ใดมาตืมนะครับผม ก็ขอบคุณครับผมเราให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หลังจากหวยลาวพัฒนาวันจันทร์ที่9ออกนะครับผมจะมาไล่ต่อนะครับพ่อกันคือเก่าล่ะครับเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ สำหรับ FC จะสอนนำโชค ขอให้โชคดีมีความสุขครับผมลำลำรวยๆสู่ขู่สู่คน นะครับนอนหลับฝันดีครับผม ให้เงินไหลมาเทมานะครับผม เหตุงานเหตุการณ์ก็เจริญรุ่งเรืองครับทั้งลูกทั้งหลานนะครับพี่น้องปองฝ่ายเฮ้าให้เจริญเจริญกันทุกคน ขอบคุณครับพบกันคลิปต่อไปเด้อครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม